ครับ สวัสดีครับ ผมมา present ขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ TRUE สี่ จี วัตถุประสงค์เพื่อให้เข้าใจถึงขั้นตอน survey งานถอดแบบงานสร้าง อุปกรณ์ หนึ่ง สาย feeder cable สอง Hybrid Combiner สาม ดี บี สาม โหลด ห้าสิบ โอห์ม สี่ หัวต่อสาย feeder cable ห้า คัตเตอร์ หก cable tie เจ็ด คีมตัดสาย วิธีปฏิบัติ หนึ่ง แจ้งเข้าทำงานในสถานีภายในห้อง telecom โดยการเปิด work กับ เอส ซี หนึ่งจุดหนึ่ง แจ้งเข้า site โดยใช้ Plan Work กับ เอ็น เอ็ม ซี ในภาพรุ่นเดิมที่เคยใช้ติดตั้งมาก่อนหน้านี้ รุ่นใหม่ตามในภาพที่จะมาทำการติดตั้ง สอง ติดตั้ง เอช ซี หรือ Hybrid Combiner พร้อม Dummy Load สอง ชุด ที เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ ในตำแหน่งที่เหมาะสมบริเวณใกล้กับ RRU สามเก้าหกสอง สาม โทรแจ้ง เอ็น เอ็ม ซี ให้ล็อกสัญญาณ สอง จี สี่ ย้ายสาย jumper เดิมของระบบ สอง จี หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่เดินจาก RRU สอง จี ถึง พี โอ ไอ เปลี่ยน RRU สอง จี ถึง Hybrid Combiner สอง เส้น ที เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ ในกรณีสายยาวเกินไปจะเก็บสายส่วนที่เกินไว้บน Ladder กรณีสายยาวไม่พอจะเปลี่ยนสาย jumper ใหม่ สี่ ติดตั้ง jumper ของระบบ แอล ที อี หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ จาก RRU สามเก้าหกสอง ไปยัง เอช ซี ทั้งสองเส้น ที เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ ห้า ติดตั้ง Hybrid Combiner ไปยัง พี โอ ไอ ทั้งสองเส้น ที เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ หก แจ้ง โทรแจ้ง เอ็น เอ็ม ซี ให้ Unlock สัญญาณ สอง จี เจ็ด โทรเช็ค alarm กับทาง เอ็น เอ็ม ซี หากไม่มี alarm ค้างแล้วทำการแจ้งออกจากไซต์งาน แปด เก็บเศษวัสดุต่างๆในบริเวณที่ปฏิบัติงาน เก้า แจ้งออกทำงานในสถานีภายในห้อง เอส โอ อาร์ โดยการปิด work กับทาง เอส ซี ขอบคุณครับ